โล test โล test 1 2 3สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่โคกหนองนา EP ที่ 11 แล้วนะครับผมเอาละสำหรับ EP นี้นะครับผมจะไปสร้างฟาร์มหมูนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปสร้างฟาร์มหมูแล้วก็ผมจะไปซื้อหมูมาเลี้ยงด้วยนะครับสร้างฟาร์มหมูมันก็ต้องซื้อหมูมาเลี้ยงสินะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวเรานะครับผมกำลังเจริญงอกงามนะครับข้าวนี้ผมปลูกไปเมื่อ EP ที่ 6 นะครับผมใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูซะนะครับเด็กๆไปครับผมเดี๋ยวเราจะไปสร้างฟาร์มหมูกันนะฮะวันนี้เราจะเอารถคอกไปเลยครับทุกคน รถคอกสีเทาไปนะครับวันนี้แล้วก็ พ่วงใส่หมูครับ นี่ครับผมจะใส่ในพ่วงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาหมูใส่พ่วงนี้ไป โอเคครับผม แล้วก็บ่อกบผมนะครับบ่อกบผมที่ขุดไปเมื่อ EP ที่ 10เนี่ยก็ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะ
Okay.
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับบ่อกบนะ เดี๋ยวสักพักเลี้ยงกบนะครับนะ <laughs> อันนี้ผมจริงๆแล้วผมก็เอากบมาปล่อยแล้วนะครับผมนะนี่เดี๋ยวผมจอดให้ดูครับเหลือปลูกต้นไม้ครับทุกคนเดี๋ยวค่อยมาปลูก อันนี้คือแบบผมปลูกเมื่อไม่ใช่ดิ <laughs> พูดผิดนะครับผมอันนี้คือแบบผมขุดบ่อเมื่อ EP 11 นะครับผม นี่เลยครับเอ้ย EP 10ดิเอ้ยพูดผิดว่ะ ใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปดูซะนะครับแม่พักนี้รู้สึกว่าพูดผิดพูดถูกนะครับขออภัยด้วยนะฮะ นี่ครับอันนี้คือผมไปเอาบัวนะครับผมมาให้กบมันอยู่นะผมไปเอามาจากเขื่อนตรงนู้นนะครับไปขโมยมานะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้ครับสำหรับบ่อกบผมนะขุดมาใหญ่มากนะครับพอดีครับเลี้ยงไม่เยอะครับเลี้ยงกบเลี้ยงไม่เยอะ ไปนะครับโม้ไว้เยอะแล้วเดี๋ยวเราไปสร้างฟาร์มหมูกันดีกว่านะครับผม โม้ไว้ซะเยอะเลยนะครับ ไป อันนี้ก็มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้ทำไมคุณน้อยเกมเงียบๆจังวะวันนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทักหาอะไรเมื่อกี้ ลืมนะครับผมก่อนทำคลิปอันนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะผมก็ไม่ได้ทักหาใครเลยนะ อุ้ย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 โอ้โห รถดิฟว่ะเยเคแรงเกินครับรถคอกเรา ดิฟเลยครับผมขออภัยด้วยนะฮะรถมันแรง เอาติดแล้วเอา โอ้โหซิ่งจัดนะครับผมขอเข้าไปดีกว่า แม่งโคตรแรงว่ะรถคอก รถผมวิ่งได้220อ่ะทุกคนแรงมาก เมื่อกี้แบบน่าจะไปโดนอะไรสักอย่างนี่แหละครับพาปัดท้ายเลยอ่ะ ไอ้พวกมันอ่ะน่าจะไปโดนพวกหลักกิโลครับเมื่อกี้ ก็ฟาร์มหมูนี่ผมจะสร้างใกล้ๆกับฟาร์มวัวครับฟาร์มวัวนี่ผมสร้างตอนที่ผมไลฟ์สดเมื่อวานนะทุกคนนะถ้าใครได้ดูไลฟ์สดผมก็จะรู้อยู่นะครับ คือแบบผมสร้างไว้แล้วก็แปลวัวมาไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับฟาร์มวัวผมอยู่ด้านหน้าเลยนะครับจะถึงแล้ว ผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหป้ายกระเด็นเลยเย็ดเข้ รถแรงเกินว่ะ มาถึงแล้วนะครับนี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวครับผมมาฟาร์มวัวนะครับ จอดรถก่อน เอาละฟาร์มหมูของผมนะครับผมจะสร้างฟาร์มใหญ่เลยแล้วกันนะครับผมจะสร้างข้างๆกับฟาร์ม อันนี้ทุกคนไหนวะนี่ครับ ผมจะสร้างประมาณนี้แล้วกัน ตรงหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคนนะโอเค นะครับอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มหมูของผมนะทุกคนนะดูแม่งมันอยู่บนเขาอ่ะผมต้องปรับพื้นที่มันเสมอครับทุกคนเดี๋ยว EP 12เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปขุดดินมาแล้วกันครับทุกคนไปขุดดินมาถมเอาแล้วกันนะครับก็คือแบบมันชันมากครับทุกคน <laughs> มันชันมากนี่ผมจะมาถมตรงนี้ไงนี่ตรงคลองเนี่ยครับทุกคนเนี่ย นี่ครับผมจะถมตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยมาถมแล้วกันครับสำหรับ EP 12ครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาแมคโครมาขุดดีกว่าครับทุกคนมันยากกว่าตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยเอาแมคโครมาขุดแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ ระบบระบายน้ำครับอันนี้ ประมาณนี้แหละ เอาขึ้นมาอีกนิดนึงเดี๋ยวนะทุกคน รู้สึกว่ามันต่ำเกินไป เดี๋ยวน้ำเผื่อน้ำฝนตกแรงๆมาน้ำมันเซาะไปนะครับทุกคน เดี๋ยวฝั่งนี้นะครับเผื่อน้ำมันไหลเข้าฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมค่อยเอาแมคโครมาขุดให้มันเป็นร่องแล้วก็ให้มันไหลลงไปนู่นนะครับ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้ยังไม่ทำเลยครับทุกคน ต้องทำให้มันเป็นร่องน้ำแล้วก็ไหลลงมานี่ครับผมโอ้โห ต้องแบบว่าเดี๋ยวให้คุณน้อยเกมมาช่วยทำนะครับสำหรับ EP ที่ 12 แล้วกันนะทุกคนสำหรับ EP นี้ก็เดี๋ยวสร้างฟาร์มหมูไปก่อนนะครับตอนนี้ฝนยังไม่ตกหรอกนะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็นี่ครับตรงที่เมาส์ผมชี้เนี่ยผมจะมาขุดให้มันเป็นร่องนะทุกคน แล้วก็ให้น้ำมันไหลลงไปนู่นเลยนะครับผมโอ้งานใหญ่เลยครับทุกคน โอเคประมาณนี้ครับผมไปเดี๋ยวเราไปซื้อหมูกันครับทุกคน ผมจะซื้อสัก10ตัวก่อนนะครับนะ ซื้อสัก10ตัวก่อน ไม่มีตังค์ครับทุกคนไม่มีตังค์ต้องเอา10ตัวก่อนฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ไปรับได้เลยนะครับจ่ายตังค์อะไรเรียบร้อยแล้ว หมูของผมนี่จะเป็นหมูแบบหมูพันธุ์นะครับทุกคนนะหมูพันธุ์นะ เลี้ยงหมูพันธุ์นะครับเฮ้ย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 โอ้โหไม่รถมันชอบหลุดโค้งว่ะไม่ได้หลุดโค้งหรอกผมขับเร็วเกินไปนะทุกคนนะ โอเคเอาใหม่ <laughs> เมื่อกี้แม่งพุ่งไปเลยว่ะทุกคน คือแบบรถมันแรงมากครับทุกคนคันนี้ โคตรแรงอ่ะบอกเลย ฟาร์มหมูเราอยู่ตรงนู้นครับผมอยู่ตีนเขานู่นนะทุกคน อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะอยู่ใกล้ๆตีนเขาอ่ะ อันนี้ก็เป็นท่อระบายน้ำหมู่บ้านนะทุกคน สร้างยังไม่เสร็จเลย นะครับฟาร์มหมูเรา 10 ตัวครับทุกคนผมซื้อไว้10 ตัว เบรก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 โอ้ยแรงเกิน แหมแรงซะเหลือเกินครับ ปึ๊บมาแล้วโอ้โหชนป้ายไปทีหนึ่งฮะ เราต้องถอยหลังเข้าไปเอาตรงนู้นนะครับทุกคนนะ แป๊บหนึ่งครับนี่หมู แบบว่าอุดมสมบูรณ์ครับผมนะทำเป็นหมูหันน่าจะอร่อย <laughs> โอ้พูดมาหิวเลยครับทุกคน โอเค เราซื้อไปกินไม่ได้ครับเราซื้อไปเลี้ยงครับทุกคนนะ ซื้อไปเลี้ยงครับจะเอาไปกินไม่ได้นะทุกคนเอาเหยียบอะไรวะ แหมร้องใหญ่เลย โอเคครับนี่ครับหมูเราจะเอาเป็นหมูลายตัวนี้ครับเอาไปสัก10 ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เรียบร้อยครับผมเต็มคันนะดูดิ จะเช็คความเรียบร้อยดูซิโอเคครับทุกคนมาโอ้โหดูตูดครับ ดูเย็ดเข้ตูดหมูครับทุกคน ไป10 ตัวครับ10 ตัวพอครับเรามีงบแค่10 ตัวครับทุกคนนะ เราไม่มีตังค์ครับทุกคนต้องไปหารับจ้างแล้วทุกคน เดี๋ยว EP ที่ 12 ครับทุกคนรอติดตามได้เลยครับน่าจะมาขุดร่องระบายน้ำนะครับผมที่ฟาร์มนะครับ โคกหนองนาเราก็เดี๋ยว ค่อยไปต่อเติมเพิ่มแล้วกันนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรนะครับ ยังไม่มีแผนงานอะไรนะครับผมสำหรับโคกหนองนาตรงนู้นนะทุกคนนะตอนนี้ก็สร้างฟาร์มไปก่อนครับแต่ว่าก็อยู่ในซีรีส์เดียวกันนะอยู่ในซีรีส์โคกหนองนานะครับ ก็รอติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมน้องๆหลายคนก็ชอบนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ โอเค แม่มันสวยจริงๆเลยว่ะรถคอกคันนี้มาแล้วฮะขับซิ่งเลยนะครับผมหมูเมารถกันพอดีนะฮะ มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวโอ้โหเราต้องไปเอาหินมาเททางขึ้นอีกนะครับ ไอ้เคแม่งไม่มีทางขึ้นว่ะชิบหายละ จะปีนได้ไหมวะ โอ้โหโคตรชันว่ะทุกคน บรรลัยไส้แล้วไงทุกคน ดูโอ้โห ชิบหายละขึ้นไม่ได้ครับทุกคน แต่แป๊บนึงนะ มันชันจังวะทุกคน แม่งลืมว่ะทุกคนลืมนะครับลืมทำทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นแบบเอียงๆดูครับผมนะทดสอบรถครับผมโอ้ขึ้นได้สบายเลย โอ้โหเย็ดเคทางแม่งโคตรแคบเลยว่ะทุกคน มางานหยาบแล้วครับ งานหยาบแล้ววัยรุ่นงานหยาบแล้วนะครับโอ้ยพอดีกับตัวรถเป๊ะเลยว่ะ แคบมากครับทุกคนเย็ดเคแม่ง อัดหลังเข้าไม่ได้แน่เลยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ไอตัวพวกนี้แม่งชนแน่เลยว่ะ ปึ๊บโอ้โหขูดไปทีนึงครับทุกคนนะโอ้โหดู ความทะเยอทะยานของผมนะครับผมความพยายามของผมนะดู โอ้ย โอ้ย ล้อหลังติดล้อหลังติดเย็ดเค จิบหายแล้ว ล้อหลังติดครับทุกคนเหยียบขึ้นมาเลยครับทุกคนนะ ทางมันแคบเกินอะ เชียร์แล้วไงติดอะไรวะเนี่ย โอ้ล้อหนีบครับล้อหนีบ ขออภัยในความไม่สะดวกครับ มาถึงแล้วโอ้ผมก็ลืมอ้อมมาขึ้นฝั่งนี้ว่ะฝั่งนี้มันน่าจะสะดวกกว่านะทุกคน เอาละมาเอาหมูลงกันเลยครับตึ๊ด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 โอเค ปริงปริงไหนลงไปดูหมูสิ เรียบร้อยดีไหมโอเคครับผมเรียบร้อยดีครับนะหมูเรานะครับผมนี่ โอ้โหอุดมสมบูรณ์ครับทุกคนดู ฟาร์มหมูครับฟาร์มหมูนะครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวEP ที่12เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาขุดร่องน้ำแล้วกันนะครับผมโอ้โหอีกเยอะเลยครับผมนะ เสร็จจากโคกหนองนาก็มาฟาร์มครับผมนะแต่ว่าก็อยู่ในซีรีส์เดียวกันนะอย่าเข้าใจผิดละกันนะก็แค่เป็นอาชีพเสริมนะครับหลังจากที่เราทำโคกหนองนานะทุกคนนะ นี่เลยครับผมฟาร์มวอลแล้วก็นู่นนะ ดูสมบูรณ์ครับผมนี่ เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่า จะได้ขุดหินหรือว่าจะได้ขุดร่องน้ำก่อนนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันครับสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะทุกคน